สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง ใครบ้างที่ใช้ บารมีที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยในทางที่ผิดนะครับนะ ก็ คุณพระรัตนตรัยเนี่ยก็เป็น คุณที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานิโรธนิพพานนะ วิมุตติความหลุดพ้นทั้งหลายนะ ก็คือผู้ที่เข้ามาในบวชใน พุทธศาสนานะครับนะ เหล่านี้ คืออาศัยบารมีของคุณพระรัตนตรัยละเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ภาคส่วนที่อ้างอิงถึง พระรัตนตรัยทั้งหลายนะก็เป็นผู้ที่ใช้บารมี ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยนะแต่จะใช้ไปแบบไหน ใช้ทำอย่างไร ก็กลายเป็นกรรมนะครับนะจริงนะคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายเนี่ยที่ได้มาเนี่ย คือต้องใช้ในการโปรดสัตว์นะครับนะพาคลี่คลายสว่างไสวพาหลุดพ้น นะ ไม่ใช่เอามาอยู่มายึดนะครับ นะใครที่ใช้คุณพระรัตนตรัยมา ก่อให้เกิด ความหลงศรัทธาหลงยึดติดต่อผู้คนทั้งหลายแต่ว่าไม่คลี่คลายออกจากสิ่งเหล่านั้นด้วย มันก็กลายเป็น วิบาก นะครับนะเป็นกรรมต่อคุณพระรัตนตรัย นะหรือว่าพระสงฆ์นักบวชทั้งหลายที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา นะครับแต่ว่ามาแอบแฝงมา ในรูปแบบของ เจ้าสำนักเจ้าหน้าที่นะเจ้านิกายนะจอมขมังเวทเล่นคาถาอาคมปลุกเสกของขลังเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก่อให้เกิดความหลงยึดติด อันนี้ก็ใช้คุณพระรัตนตรัยในทางที่ผิดเหมือนกัน นะหรือว่าเราผู้บำเพ็ญทั้งหลายที่เข้ามาในพระศาสนา แต่ว่านำพาผู้คนทั้งหลายให้ หลงบำเพ็ญเอาทำเอาตั้งเอาในธรรมทั้งหลายนี่ก็เป็นกรรมเหมือนกัน นะจะหนักจะเบาอะไรแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับกรณีนะครับนะยิ่งถ้าใช้พระคุณพระรัตนตรัยไปในทางที่ก่อให้เกิดความมืดมนต่อสังวัฏ ยิ่งกรรมหนักนะครับ อย่างพวกที่ ปลุกเสกไอ้นั่นไอ้นู่นนี่นี่อะไรนะแล้วก็ ใช้ไตรสรณคมอย่างเงี้ยนะ คือให้ยึดคุณพระรัตนตรัยอย่างเงี้ย คือมันแอบอ้างชัดๆนะ นั่นแหละก็จะกลายเป็นกรรมหนัก นะครับนะก็คือพวกที่ปลุกเสก เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลอะไรทั้งหลายนะ โดยอ้างคุณพระรัตนตรัยตรงนี้ก็เป็นกรรมเหมือนกัน นะครับ นะจะมากจะน้อยนะ หรือว่าพวกร่างทรงหมอผีอะไรก็แล้วแต่ ใช้ไตรสรณคมในการ เหมือน คือทำให้คนรู้สึกว่าเป็นพุทธอะไรเงี้ยนะเป็นเนื้อหาแต่ธรรม อันนี้ก็ผิดเหมือนกัน <laughs> นะแล้วก็ใช้ในทางที่แบบบางทีก็พาหลงวนเวียน หรือว่าไปทำของทำคุณไสยใส่คนอื่นผู้อื่นอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่เนื้อหา ที่ตรงต่อพระรัตนตรัยที่แท้จริงก็ผิดอีก <laughs> เข้าใจไหม คือมันแอบจะแอบแฝงมาแบบไหนก็ตามนะ หรือพวกจอมขมังเวททั้งหลายที่ น้อมคุณพระรัตนตรัยให้มาปกป้องตัวเองอะไรนะ แต่ว่าตัวเองก็ไปทำอะไร ด้วยคาถาอาคมที่มันเกิดจากตบะฌานญาณของตัวเอง หรือของครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ นี่ก็ผิดธรรมเหมือนกัน นะครับ นั่นคือการใช้บารมีทั้งหลายในทางที่ผิดก็จะก่อให้เกิดกรรม นะครับก่อให้เกิดกรรม นะหรือว่าเข้ามา บวชในพระศาสนาแต่เอามาอยู่มายึด เอามาหาอยู่หากินหาลาภสักการะอะไรก็แล้วแต่เหล่านี้ก็ใช้บารมีที่ได้จากคุณพระไตรในทางที่ผิดอีกนะครับ เพราะนักบวชเนี่ยคือเหมือนตัวแทนของ ศาสนาของสัจธรรม นะครับแต่ว่าพอไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ตรงเนื้อหาจริงๆ กลายเป็นกรรมหมดเลยนะเพราะว่าพาสรรพสัตว์ทั้งหลายหลงวนเวียน นะครับโดยด้วยคุณพระรัตนตรัยที่แอบอ้างมานะครับ นะมันก็เลยกลายเป็นว่า จริงๆแล้วอ่ะที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะ เหล่านักบวชนี่ลงนรกเยอะ นะครับ มีพระรูปหนึ่งเมื่อก่อนรู้จักกันนั้นมรณภาพไปนานแล้วล่ะนะ อยู่ในนรกครับอยู่ในนรกครับ เพราะว่าตอนเป็นพระก็เขาเรียกว่า กับกอกอะกิ้งไปกิ้งมานะครับแล้วก็ ชอบไป หลอกญาติโยมอะไรเงี้ยนะ ทำบุญ ตายลงนรกเลยครับ นั่นแหละคืออย่าคิดว่าง่ายนะ โกนหัวบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับนะ มันได้แป๊บเดียวแหละแต่พอมาลงใช้นี่ยาวๆ นะ นะครับนะคุณพระไตรเนี่ยอย่าใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ คือน้อมคุณพระไตรแล้วก็ว่างตามเลยโอเค โปรดตามเลยโอเคนะครับไม่ผิดธรรม นะ ใช้ในการเรียกว่าน้อม ไปสู่การโปรดนะ ว่างตามจบตามดับตามโปรดสัตว์ตามอย่างเงี้ย ไม่ผิดนะครับนะใช้ไปเลย ในการเป็นกำลังร่วมด้วยนะองค์คุณเบื้องสูงทั้งหลายคุณพระไตรทั้งหลายก็เชื่อมมาเองนะครับนะ เวลาผมให้โปรด หลายๆที่อรหันต์เจ้าก็เชื่อมมาเป็นกำลังร่วม เสมอนะเสมอ นะ เพราะว่าเราใช้ในการโปรดนะไม่ได้ใช้ในการนำพาให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายยึดติดอะไร นะคือถ้าผมจะ สร้างความยึดติดง่ายเลยครับโกนหัวบวช ออกอากาศเนี่ยสักพักหนึ่งก็ดัง <laughs> ใช่ไหม แต่ว่านี่คือ ก็ใช้ชีวิตปกตินะผมยาว หนวดก็ขี้เกียจโกนก็ไม่โกนอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเราก็ถ่ายทอดโดยเนื้อหาไปตรงๆเนี่ย ส่วนที่เกิดความวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยสะท้อนกลับตีกลับเขาเอง นะครับแต่ว่าคือเนื้อหาของเราคือการโปรดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ผิดธรรมนะครับนะ นั่นแหละหรือว่าภาคส่วนไหนที่จะมาโจมตีไม่ใช่พระอะไรแล้วแต่ นะครับก็เดี๋ยวตีกลับเองผมไม่ทำอะไรหรอก คือไอ้แค่ที่ตีกลับนี่ก็อ้วกแตกอ้วกแตนแล้วไม่ต้องไปทำอะไรซ้ำเติมเขาอีก ใช่ไหม นั่นแหละครับนั่นคือ คุณพระรัตนตรัยทั้งหลายเนี่ยอย่าคิดว่าเอามาใช้ได้ทุกอย่างนะไม่ใช่ มาใช้สร้างความหลงก็ไม่ได้ใช้แอบอ้างองคุณทั้งหลายก็ไม่ได้นะ หรือว่าใช้ในการที่จะปะหัวทำให้คนหลงเข้าใจผิดว่าเป็น พุทธวิชาอะไรก็ผิดอีกนะครับนะใช้ไม่ได้เลยงี้ดีกว่า <laughs> นะต้องใช้โปรดอย่างเดียวถึงจะไม่ผิดธรรม นะครับนะก็ฟังเอาไว้แล้วกันนะ ส่วนใครเชื่อไม่เชื่อผมไม่สน เพราะว่าเราให้ทิ้งอย่างเดียวให้ทิ้งแล้วใครจะฟังน้อมตาม มันก็เป็นบุญบารมีของคนนั้นไป นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยถ่ายทอดเฉยๆทิ้งเอาไว้นะ โอเคจบละนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ